ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราติดถนน2ด้านนะครับด้านหน้านะครับของเราจะติดถนนลาดยางนะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับของเราก็ติดถนนนะครับ เนี่ยครับเป็นถนน สาธารณประโยชน์นะครับ ด้านนี้นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับที่ติดถนนนะครับ460 เมตรนะครับไปนู่นเลยนะครับถือว่าใช้ได้เลยนะครับแปลงนี้นะครับเหมาะ แบ่งล็อกทำจัดสรรนะครับหรือว่าท่านใดนะครับที่มี ลูกหลายคนนะครับนี่ครับแบ่งเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกให้กับลูกๆได้เลยนะครับเนี่ยครับด้านหน้านะครับติดถนน ทางหลวงชนบทนะครับ ปรับพื้นที่ออกนะครับถมเปิดเป็นร้านขายของเนี่ยครับด้านหน้าได้เลยนะครับบรรยากาศดีด้วยนะครับครับที่ดินของเราเนื้อที่8ไร่2งานกับอีก30ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบล บางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับเหมาะแบ่งล็อกทำจัดสรรแปลงเนี่ยนะครับถือว่าสวยนะครับใช้ได้นะครับหน้ากว้างนะครับ ครับเดี๋ยวผมไปดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับถนนด้านหน้านะครับเป็นถนนทางหลวงชนบทนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราวิ่งตรงไปนี่เลยนะครับไปประมาณ2กิโลกับอีก500เมตรนะครับเราจะไปถึงถนน เส้น3422นะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงวัดไผ่โรงวัวนะครับก็อยู่ที่ประมาณ3กิโลนะครับ หรือว่าเราจะไปติดต่อราชการนะครับที่อำเภอบางเลนนะครับเราไปนี่เลยนะครับครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวอำเภอบางเลนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ15กิโลนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่58กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้นะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่59กิโลนะครับถนนดีนะครับจะมาทางไหนนะครับได้หมดเลยนะครับมาทางบางเลนก็ได้นะครับหรือว่าจะมาทางเนี้ยครับถนนเส้น3422นะครับเนี่ยมาได้หมดเลยนะครับถนนดีนะครับจนมาถึงที่ดินของเราเลยนะครับ ครับผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับ และเส้นนี้นะครับรถเยอะมากนะครับรถ ที่เขาไปทำงานไปตลาดนะครับก็ต้องผ่านที่ดินของเรานะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเราเปิดเป็นร้านขายของนะครับเนี่ยปรับพื้นที่ถมดินนะครับยิ่งเป็นตรงแปลงหัวมุมนะครับสวยนะครับเนี่ยแปลงหัวมุมนะเนี่ยครับเนี่ยถ้าเราถมนะจะดูสวยเลยนะครับ ครับแนวเขตของเรานะครับ ผมเดินมาตรงนี้นะครับ นี่นะครับเราจะเห็นตรงนี้นะนี่ครับผมเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์เฉยๆนะนี่ครับเนี่ย เสาเขตนะครับเนี่ยเสาปูนปวกลอกไปแล้วนะครับ <laughs> ปวกจะกินเสาปูนแล้วนะครับนะแดงๆนี่นะ มาตรงนี้นะครับเพื่อที่ผมเอาตัวนี้เป็นเกณฑ์ใช่ไหมผมจะหมุนตัว ไปนี่นะครับนั่นเนี่ยครับของเราเนี่ยเพราะว่าของเราเนี่ยคือมันจะอยู่ตรงนี้มันจะรกหน่อยนะครับผมเดินมานี่นะครับ เนี่ยมานี่เลยนะครับ ครับด้านแถบนี้นะครับที่ติดถนนลาดยางนะครับด้านนี้จะอยู่ที่ประมาณ35เมตรนะครับไปนี่นะเนี่ยครับ35เมตรนะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ ผมเดินย้อนกลับมาหน่อยนะครับ ครับจากตรงนี้นะครับ ไปถึงนู่นเลยนะครับสุดแนว ข้าวเขียวนะครับ ครับด้านนี้นะครับจะติดถนนนะครับถนนสาธารณประโยชน์นะครับจะอยู่ที่ประมาณ460เมตรนะครับเนี่ยไปนี่เลยนะครับถือว่ากว้างมากเลยนะครับ ผมพาเดินมาด้านนี้ก่อนนะครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 700,000นะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินหน้ากว้างๆนะครับอยาก จะแบ่งล็อกทำจัดสรรนะครับหรือว่าจะทำการค้าขายนะครับในวันข้างหน้านะครับเหมาะเลยนะครับแปลงหัวมุมนะฮะนะครับเนี่ยถ้าถมดีๆเลยนะครับสักไร่2ไร่นะดูสวยมากนะครับ เพราะว่าคนที่เขาอยู่ด้านในนะครับเนี่ยเขาก็ต้องออกมาเส้นนี้นะครับเนี่ยวันข้างหน้านะครับเปิดเป็นร้านขายของขายปุ๋ยขายยาขายพวกการเกษตรอะไรเนี่ยครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับ นะครับกลางคืนนะครับเราก็มี ไฟส่องทางนะครับนะครับไฟส่องทางสว่างไสวนะครับในกลางคืนนะครับ ครับด้านนี้นะครับจะหันหน้าขึ้นไปทางทิศตะวันออกนะครับเนี่ยนี่เลยตะวันออกนะครับ นะครับเราได้ความกว้างนะครับด้านหน้านะครับ สวยนะครับใช้ได้นะครับเปิดเป็นร้านขายของนะครับทำธุรกิจนะครับเนี่ยเหมาะเลยนะครับ และเส้นนี้นะครับรถเยอะนะครับเพราะว่าเขาจะไป ตลาดบางเลนหรืออะไรนะครับเขาก็ต้องผ่านที่ดินของเรานะครับถ้าเราเปิดเป็นร้านขายของพวกขายต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับนี่นะครับแนวเขตของเรานะครับด้านนี้นะครับประมาณนี้นะนี่ครับเนี่ยของเราประมาณนี้ก่อนนะครับเพราะว่าของเราแปลงนี้นะครับถ้าท่านใดชอบสนใจนะครับจะต้องทำการวางมัดจำไว้นะครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาทำการรังวัดให้เรานะครับเพราะว่าหลักเขตค่อนข้างเก่าแก่เลยนะครับนี่ครับตรงนี้นะผมอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมย้อนกลับไปนะครับเนี่ยครับนี่คือด้านหน้านะครับอยู่ที่35เมตรนะครับ ครับแล้วก็ด้านนี้นะครับ ของเราก็ตรงไปตามแนวทิวนี่เลยนะครับเนี่ยทิวตรงต้นมะพร้าวนะครับเนี่ยตรงไปนี่เลยนะครับจนไปถึงแนวเขตของเรา อีกด้านหนึ่งนะครับสุดนู่นเลยนะครับอยู่ที่460เมตรนะครับ นี่ครับของเราได้ความกว้างนะครับด้านนี้นะครับค่อนข้างกว้างนะครับ ครับถนนนี้จริงๆนะครับค่อนข้างกว้างเลยนะครับ จะอยู่ราวๆประมาณ6เมตรถึง7เมตรเลยนะครับถือว่า ถนนดีนะครับตอนนี้นะครับอบต.เขาก็ ไล่ทำเป็นถนนลาดยางมั่งนะครับคอนกรีตมั่งแล้วนะครับของเราอีกไม่นานนะครับเพราะของเราเป็น สาธารณประโยชน์นะครับและด้านในนะครับเพื่อนบ้านเราอีกเยอะนะครับอยู่ด้านในนะครับ ครับด้านนี้นะครับจะหันหน้า ขึ้นไปทางทิศใต้นะครับด้านนี้นะครับเนี่ยด้านถนนเนี่ยนะครับเนี่ยขึ้นไปทางทิศใต้นะครับ ด้านถนน ลาดยางนะครับจะเป็นทางที่ตอนออกนะครับ แบ่งล็อกทำจัดสรรอะไรได้เลยนะครับ ครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับ หน้ากว้างนะครับใช้ได้สวยนะครับ ครับส่วนช่วง ด้านท้ายๆนะครับนะครับ ด้านท้ายๆนะครับของเรา จะแคบกว่า ด้านหน้าหน่อยนะครับด้านหน้านะครับที่ติดถนนลาดยางนะครับของเราจะกว้างอยู่ประมาณ35เมตรนะครับแต่ส่วนตรงไปปลายนู้นเลยนะครับ จะกว้างอยู่ประมาณ24เมตรนะครับของเราจะแคบลงหน่อยด้านโน้นนะครับ ครับก็ขอฝากด้วยนะครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับ อยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับที่ดิน8ไร่2งาน30ตารางวานะครับ ครับของเราอยู่ที่ตำบลบางหลวงอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมนะครับครับวันนี้ผมเสกสรรและทีมงานนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณครับ